นี้ ผมอยู่ในเกมหนอนนะครับ อือฮึ ผมตั้งชื่อไว้แล้วครับ ว่า ดี ดับเบิลยู ศูนย์หนึ่งเก้า สอง ครับเริ่มกันนะครับอืม สุดยอดครับ มาแล้วอุ้ยหนอนยักษ์อ่าผมแดกได้ครับ โอ้ยสุดยอดเฮ้ยยักษ์ใหญ่อือผมแดกยักษ์ใหญ่ได้ครับโอ้โหสุดยอดมากเลยผมมาแรงเนี่ย เมื่อกี้มาอย่างกากตอนแรกผมลองเล่นมาแล้วครับผมเล่นได้กากมากเลยครับ ตอนนี้ผมเก็บรัวครับอืออืออือผมนี่แดกใหญ่เลยครับ สุดยอด ตอนนี้ผมมาโหดมากเลยครับ ผมนี่มาโหดมากเลยครับ ผมนี่อือ ดูครับ ตัวผมนี่ใหญ่มากๆโอ้ย กับแผลแล้วครับตอนนี้ ตัวนี้มันใหญ่มากเลยครับโอ้ตัวเล็กฆ่าตายครับ สุดยอด เฮ้ยฮัลโหลกันนะครับ โหสุดยอดเลยครับตัวนี้มาโหดแรงมาก โอเคครับผมต้องเก็บของก่อนนะครับ รวยรวยรวย โอ้ โอ้โหผมนี่เก็บคนหลายคนมากเลยครับ ผมนี่จะเกือบเป็นที่หนึ่งแล้วครับ ตอนนี้สูงสุดผมคือสี่พันกว่าๆนะครับ เกือบจะห้าพันแล้วครับ โอ้โหผมนี่โหดจริงๆนะครับ เกมนี้ผมอาจจะแค่ไม่ค่อยนานหน่อยนะครับ โอ้ตอนนี้ผมดีใจมากเลยครับ ผมยังไม่เคยถึงห้าพันหนึ่งห้าพันหนึ่งเลยครับ สุดยอดเลย ตอนนี้เขากำลังดูครับ ห้าพันครับ ผมต้องไม่ยอมแพ้เพราะไอ้พวกกระจอกแน่นอนเฮ้ย โย่ตัวใหญ่มากเลยแม็กโน ตอนนี้แม็กน้องแม็กก็อยู่ข้างๆผมครับ โอ้ยโอ้โหครับผมแพ้มันครับ ผมนี่แพ้เลยครับ งั้นผมก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับผมแค่มารีวิวเกมนี้ครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ